สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะแม่ๆกับสวนเกษนรินทร์บอนสีนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 75 นะคะแม่ๆมีไม้สวยๆมาแบ่งปันนะคะ หน้าไม้คัดพิเศษ หน้าไม้สวยมากนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 74 วันนี้วันที่ 13 ธันวาคมนะคะ วันที่ 13 ธันวาคม ช่องทางการติดต่อก็เช่นเดิมค่ะแม่ๆโทรมาได้ที่เบอร์ 0932907933 0932907933 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะแม่ใครสะดวกโทรก็โทรได้แม่ถ้าไม่สะดวกก็แอดไลน์มาคุยกันมาสั่งซื้อกันได้นะคะ ค่าจะส่งนะคะเหมาเหมา50 บาทแบบโอนเงินนะคะแม่ๆค่าจะส่งเหมาเหมา50 บาทแบบโอนเงิน แบบเก็บเงินปลายทางก็มีนะคะแม่ๆเก็บเงินปลายทางเหมาเหมา70 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางเหมาเหมา70 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีตัวไหนมั่งค่ะแม่ๆเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลย ชื่อว่าทองสยาม ทองสยามไซส์กระถาง4 นิ้วต้นเล็กหนูคัดหน้าไม้สวยเป็นพิเศษเลยนะคะแม่หน้าไม้บอกเลยว่าสวยมาก จึ้งมากค่ะแม่ๆเขามีความหน้าแดง ป้ายทองทองเลยนะคะแม่ทองสยาม อันนี้คือหน้าไม้แบบสวยเลย หนูคัดมาจะมีแค่5ต้นนี้เท่านั้นนะคะ แม่กระถางละ150 บาททองสยามนะคะ กระถางละ150 บาท รับประกันหน้าไม้สวยโตแล้วสวยค่ะแม่ แม่พันธุ์อย่างดีเลยนะ ตอนโตเพราะว่าเขาสวย หน้าไม้สวยนะ ถ้าเลือกเก็บไม้เลือกเก็บหน้าไม้ที่สวยเลยนะคะ แม่ๆอ่ะหนูมีมา5ต้นนี้นะคะ ทองสยามบอกเลยหน้าไม้สวยค่ะ แต่ต้นเล็กขอคนรับได้นะคะ แม่เอาไปใส่ถุงอบต่อสักหน่อยนะคะแม่ แต่ทองสยามก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอยู่นะคะแม่ เลี้ยงไม่ยาก นี่เห็นไหมความป้ายความเป็นทองของเขาคือสวยค่ะแม่ พื้นใบก็สวยมากๆค่ะแม่ สีสวยเลยนะคะ คัดหน้าไม้นะคะ แม่อันนี้คือไม้คัดหน้าเลยนะคะ กระถางละ150 บาททองสยาม ต้นเล็กขอคนรับได้นะคะแม่ แต่บอกเลยหน้าไม้สวยมาก เอาไปแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ต่อไป ไปต่อที่ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือ หน้าชมพูเลยนะคะแม่ อสงไขย เคยปล่อยอยู่ที่70 บาทขอ60 บาทนะคะแม่หน้าชมพูสวยๆคือความป้ายเขาสวยมากค่ะ60 บาทอสงไขยค่ะแม่อสงไขย60 บาทไม้อยู่ในกระถาง4 นิ้วทุกต้นนะคะแม่ อสงไขย60 บาทนะคะ อสงไขย60 บาทแล้วก็ต่อไป ต้นนี้เลย ปราสาทเพชรค่ะแม่ปราสาทเพชรนะในตลาด100 กว่านะให้100 เดียวดูความป้ายกำลังมาแล้วค่ะแม่ โตขึ้นน่ะสวยมากต้นนี้บอกเลย100 เดียวปราสาทเพชรค่ะ นี่เลยต้องเก็บแล้วไม้ต้นนี้ต้องเก็บแล้ว บอกเลยใครที่สะสมไม้สวยๆต้องมีปราสาทเพชรนะคะ ต่อไป มาที่ต้นนี้เลยค่ะต้นนี้ดารานพรัตน์60 บาท สวยๆค่ะแม่ๆนี่เลย หลอดใหม่ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ60 บาทสวยๆดารานพรัตน์นะคะ ต่อไป มาต้นนี้ก่อน ต้นนี้คือเพชรมาลินแผง ต้นนี้คือบอกเลยว่าสวยมากค่ะแม่ สวยมากค่ะกระถางนี้100 บาทนะคะ100 บาทเพชรมารินแผง100 บาท ต่อไปไปต่อไปเรื่อยๆเลยใครสนใจต้นไหนก็โทรมาได้ที่เบอร์ 093-290-7933 นะคะ องค์หญิงทอฝันสวยๆเลยค่ะกระถางละ60 บาทนะคะองค์หญิงทอฝันค่ะแม่ๆกระถางละ60 บาทสวยๆเลยค่ะ กระถางละ60 บาททอฝันนะคะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือคุ้มทรัพย์นะคะแม่ๆนี่อันเนี้ยเขาเริ่มตอนแรกๆหนูขายอ่ะแม่ๆก็จะได้ไปอย่างนี้เนาะตอนนั้นอ่ะออกจะส้มๆเขียวๆเนี่ยเขาเริ่มกัดแบบ เขาเริ่มโตแล้วนะ มีหัวแล้วเนี่ยน่าจะมีหัวแล้วแม่เพราะว่าไม้ก็นานแล้วค่ะ100 เดียวค่ะแม่สีแจ่มมาแล้วนะเขาจะแจ่มแบบเนี้ยทุกใบค่ะแม่ๆนี่เลยกระถางละ100 บาท กระถางละ100 บาทค่ะ คุ้มทรัพย์ค่ะกระถางละ100 บาทนะคะ สีมาแล้วนะคะแม่ๆสีจริงมาแล้วบอกเลยแจ่มเหมือนสีบานเย็นนะแม่ชมพูบานเย็น จะว่าแดงก็แดงนะจะว่าบานเย็นแจ่มๆก็บานเย็นนะคะแม่ ต่อไปต้นนี้เพชรมาริน เพชรมาริน สวยมากค่ะแม่ ปกติหนูจะขาย105นะ อันหน้านี้มีอยู่ต้นเดียวขอ100 เดียวใครจะเก็บนะคะแม่100 เดียวสวยมากค่ะ เพชรมารินอันนี้ด่างสวยเลยต้นนี้นะคะ ส่งไปใบไม้ใบปลายใบอาจจะไม่ขอบได้นะเพราะว่าด่างสวยนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสเรื่องใบอาจจะมีแบบว่าช้ำน้ำนะแม่เพราะเขาเป็นไม้ด่างสวยแบบว่าเนี่ยขอบใบเนี่ยบางทีอาจจะ เหี่ยว ช้ำน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่แต่ไม่เป็นปัญหากับระบบรากนะเราไปอยู่กับเราเดี๋ยวก็สวย เขาจะเป็นช่วงเดินทางนี่เลยค่ะแม่ ต่อไป พรพุทธะค่ะสวยๆเลย กระถางละ70 บาท พรพุทธะกระถางละ70 บาทค่ะ สวยๆค่ะแม่พรพุทธะใบดกค่ะกระถางละ70 บาทนะคะ สวยๆค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปมังช่อฟ้ากระถางละ80 บาทคือโตเลยแม่เอาไปลงกระถาง10ได้เลยนะเนี่ย ใหญ่ มังช่อฟ้า80 บาทต้นใหญ่ค่ะแม่ ต้นใหญ่สีสวยมังช่อฟ้าเป็นไม้เลี้ยงง่ายเลี้ยงบอนสีต้องมีมังช่อฟ้านะคะแม่ ใครไม่มีต้องเก็บแล้วนะมังช่อฟ้าหรือมีแล้วมีอีกได้นะคะ มีแล้วมีอีกได้นะคะ ต่อไป มาต้นนี้เลยต้นนี้คือสวยมากค่ะแม่เป็นไม้ที่ใบมัน ยิ่งออกแดดยิ่งใบมันเจ้าพญาดำรงราชานุภาพ60 บาท60 บาทค่ะแม่สวยค่ะ60 บาทเขาเป็นไม้ที่ก้านแข็งแรงมากค่ะแม่ก้านดำแข็งแข็งเลย เป็นไม้ที่ก้านใบแข็งแรงมากค่ะแม่60 บาทนะคะเจ้าพญาดำรงราชานุภาพ60 บาทเท่านั้นค่ะแม่ สวยค่ะแม่สวยมากค่ะต้นนี้นะคะ ต่อไป ต้นนี้ก็คือไม้วันนี้นะคะแม่คัดหน้าไม้มาแบบสวยเลยค่ะ เก็บทำแม่พันธุ์คือไม่ผิดหวังค่ะแม่ หน้าไม้สวยนะคะอย่างต้นนี้คือ รัตนจันทร์นะคะแม่รัตนจันทร์คือด่างสวยมากอันนี้คือด่างนะหน้าไม้คือด่างสวยนะคะแม่รัตนจันทร์กระถางละ100 บาทนะคะดูหน้าไม้ก่อนนะคะแม่ดูหน้าไม้ก่อน หน้าไม้คัดมาให้แม่ไปตั้งแม่พันธุ์คือหน้าที่สวยเลย100 เดียวค่ะรัตนจันทร์นะคะแม่ รัตนจันทร์ด่าง100 บาทรัตนจันทร์ตัวด่างนะคะแม่100 บาท ด่างนะคะ100 บาทที่หนูเคยขายหลักสิบนั้นคือใบแดงนะคะแม่อันนี้คือด่างกระถางละ100 บาทคือรัตนจันทร์นะคะ ต่อไป ต้นนี้ชื่อว่าปิ่นปทุม ปิ่นปทุม ปิ่นปทุมปิ่นปทุมนะคะ ปิ่นปทุม กระถางละ60 บาทพอค่ะแม่60 บาทเคยขาย80นะให้60 บาทพอ ปิ่นปทุมค่ะ ปิ่นปทุม ต่อไป ต่อไปต่อไปไปต่อไปต่อ แฟนต้าน้ำแดงค่ะแม่ๆไปต่อที่แฟนต้าน้ำแดงไม้ต้นนี้คือสวยมาก ไม้ต้นนี้คือสวยมากอยากให้เก็บค่ะเป็นไม้ใบใหญ่นะคะเป็นไม้ใบใหญ่สีแดงๆแจ่มๆโตขึ้นสวยมากกระถางละ150บาทไซส์กระถาง4นิ้วนะคะ กระถางละ150บาทไซส์กระถาง4นิ้วนะคะ แฟนต้าน้ำแดงนะคะ ต่อไป สีเลิกงามไปต่อที่สีเลิกงามกระถางละ70บาทแม่ต้นใหญ่ๆสวยค่ะเอาไปเปลี่ยนกระถาง ใหญ่ได้เลยแม่อันนี้โตแล้วนะคะล้นมากค่ะ70บาทนะคะสีเลิกงามสวยๆหรือเอาไปปลูกรวมกันทีเดียว3ต้นก็ได้ จะสวยเลยนี่ จะเป็นกอแบบนี้เลยถ้าเราไปปลูกรวมนะคะแม่ๆนี่เลยค่ะ กระถางละ70บาทสีเลิกงามสวยมากค่ะแม่ วันนี้หน้าไม้คัดสวยบอกเลย ต่อไปต้นนี้ศิลาหุ้มทองนะคะแม่ ศิลาหุ้มทองเป็นตัวแผงเขามีความเป็นเหลืองเป็นขาวแล้วก็จริงๆเป็นชมพูด้วยนะคะแม่ต้นนี้นะคะ ใครสะสมไม้แผงที่สีแปลกๆเก็บได้เก็บเลยต้นนี้เล็กนะคะ นี่ขอคนรับได้100บาทสวยค่ะแม่ สวยมากๆค่ะใบนี้ก็สวยแล้วนะคะ ต่อไป ต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้เลยค่ะต้นนี้ชื่อว่ามิโดรินะคะมิโดริมิโดริ <laughs> ชื่อประมาณนี้นะคะแม่ๆมี2ต้น มิโดริ แบบนี้เลยเขาจะเป็นไม้แบบนี้ค่ะแม่มีความป้ายมีความด่าง นี่ค่ะ กระถางละ80บาทมิโดรินะคะ ป้ายสวยนะคะมิโดริ นะคะ มิโดรินะคะแม่มี2ต้น มิโดริมิโดรินะคะ ต่อไป มาที่ต้นนี้เลยค่ะแม่แม่สวยมากๆค่ะแม่แม่หลงลับแล หลงลับแลเคยขายอยู่100เนาะอันนี้หน้าไม้คัดมาให้สวยๆเลยนะคะแม่สวยมากนะคะตัวนี้นะคะกระถางละ70บาทเท่านั้นค่ะแม่70บาทพอ นี่70บาทนะคะ หลงลับแลเป็นไม้ที่สวยมากนะแม่หลงลับแลบอกเลยเขาจะแจ่มเนี่ยตรงความเป็นชมพูเขาจะแจ่มได้มากกว่านี้เลยค่ะ หลงลับแลนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะแม่แม่หนุมานประสานกาย หนุมานประสานกาย60บาทค่ะแม่แม่60บาทนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะแม่ๆต้นนี้เพชรฉลองขวัญนะคะเพชรฉลองขวัญนะคะ เพชรฉลองขวัญนะคะกระถางนี้นะคะแม่ๆ100 บาทพอค่ะปกติขาย105นะคะให้100เดียวนะคะ เพชรฉลองขวัญนะคะแม่ๆ ต่อไป ต้นนี้นะคะต้นนี้ชื่อว่าเศรษฐีเงินล้าน เศรษฐีเงินล้านนะคะ ให้กระถางละ ต้นเล็กนะคะแม่70 บาทนะคะเขาเป็นไม้ที่ป้ายสวยมากๆค่ะแม่โตขึ้นยิ่งสวยเลยเข้มนะคะ ต้นนี้ไม้ประกวดด้วยนะคะเศรษฐีเงินล้านนะคะสองกระถางนี้นะคะสวยๆเลยค่ะ เศรษฐีเงินล้านนะคะ ต่อไปค่ะต้นนี้นะคะต้นนี้ชื่อว่า แม่ฟ้าหลวง ต้นนี้ชื่อว่าแม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้120 บาทค่ะ สีมาครบเลยค่ะแม่ต้นนี้สวยมาก120 บาทนะคะเอาไปเลี้ยงต่อนะคะนี่เลย120 บาทนะคะ ต่อไป ต้นนี้ชื่อว่าพรเจ้าสัวค่ะแม่สีมาสวยเลยค่ะต้นนี้ขอ60 บาทพอค่ะสวยมากค่ะ60 บาทพรเจ้าสัวนะคะ มาต่อที่ต้นนี้เลยแฟนต้าน้ำแดงไซส์โตเมื่อกี้มีไซส์150อันเนี้ยจริงๆหนูเคยขายอยู่3เลยนะคะแม่3เลยเดี๋ยววันนี้ให้200 บาทมีแค่2ต้นกระถางละ200 บาทแฟนต้าน้ำแดง200 บาทค่ะ เอาไปเปลี่ยนกระถางเอานะแม่ แฟนต้าน้ำแดง200 บาทอ่ะ200 บาทมี2ต้นนี้นะคะแม่สวย สวยเลย ต่อไปต้นนี้ชื่อว่ารัชโลธร รัชโลธรนะคะสวยๆเลย150 บาทใครยังไม่มีต้นนี้เก็บค่ะเขามีความป้ายสวยชมพูเขาเป็นชมพูที่สวยมากค่ะเหมือนพิงค์เลยค่ะแม่ๆสวยนะคะ150 บาทชื่อว่ารัชโลธรเอาไปขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะแม่ๆ เอาไปขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยค่ะ รัชโลธรต่อไปต้นนี้สบายนางฟ้าค่ะแม่ๆกระถางละ60 บาทนะคะ สบายนางฟ้ากระถางละ60 บาทนะคะสบายนางฟ้าค่ะแม่ โตขึ้นสวยเขาจะมีความเป็นชมพูทั้งใบเลยเขาสวยมากแล้วคือใบเขาแข็งค่ะแม่ก้านใบแข็งมากเลยนะคะสบายนางฟ้านะคะกระถางละ60 บาทนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ต่อไปต้นนี้เลยโวเคโนหน้าดำแดง กระถาง5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่งกระถาง6ประมาณนี้ค่ะแม่170 บาทค่ะโวเคโน หน้าดำแดงแจ่มๆแบบนี้เลย อันนี้คือ นี่เลยค่ะแม่ดูใบค่ะ นี่เลยค่ะ 170 บาทนะคะโวเคโนแม่พันธุ์ค่ะ ต่อไป มาต่อที่ต้นนี้ค่ะแม่ ต้นนี้ชื่อว่า ชินบัญชร สวยมากๆ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าชมพูนะคะ แม่ชินบัญชรโตแล้วนะคะ นี่เลย60 บาทพอค่ะแม่ๆ60 บาทนี่คือไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ หนูไม่ได้เปลี่ยนกระถางแม่ไปเปลี่ยนเองนะคะ60 บาท มีมากกว่านี้นะคะ แม่ใครรับ3กระถางให้150นะคะ เฉพาะตัวนี้ชินบัญชร นี่เลย60 บาท เอาไปรวมกอสวยมาก สีมาแล้วนะคะ แม่นี่เลย60 บาท3ต้น150นะคะ ชินบัญชร ต่อไปต้นนี้นะคะ ต้นนี้นางการอัคคี นี่ค่ะแม่นางการอัคคี กระถางละ60 บาทค่ะ3ต้น150 บาทนะคะ แม่นางการอัคคี ใบแดงอย่างเดียวค่ะแม่ แดงอย่างเดียวชื่อว่านางการอัคคีนะคะ กระถางละ60 บาท3กระถาง150ได้นะคะ แม่นี่เลย เขาจะใบแดงอย่างเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะแม่ๆเดี๋ยวหนูพาไปดูแม่พันธุ์แฟนต้าน้ำแดงเดี๋ยวลูกไปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันนะคะแม่ๆ ต้องให้ดูแม่วันนี้อากาศครึ้มมากเลย เหมือนพายุเข้าด้วยเนาะแม่เนาะ เหมือนพายุเข้าสวยนะคะ แม่มีทั้งไซส์150และ200แต่ต้นที่หนูถือมานี่200นะคะ สวยเลย นี่ค่ะแม่ๆสวยมากค่ะแม่ต้องเก็บแล้วนะแฟนต้าน้ำแดงนะคะแม่ๆเดี๋ยวคลิปนี้นะคะแม่ๆเดี๋ยวหนูจะปิดท้ายด้วย แฟนต้าน้ำแดงนะคะ ให้ดูแม่พันธุ์ค่ะ โตขึ้นเขาสวยมากนะคะแม่ๆสวยมากถ้ายิ่งเจอแดดนะคะยิ่งแจ่มเหมือนแดงแดงส้มๆค่ะแม่ๆแล้วมีขอบที่เป็นออกสีเขียวอมเหลืองด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจต้นไหนนะคะ โทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 093-290-7933 ได้เลยนะคะ แม่ๆหรือแอดไลน์มาได้เบอร์นี้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ